Canon คุณภาพเพื่อภาพคุณ
Canon, delighting you always.
วันที่ สิบสี่ มีนาคม ผมชื่อเต้ย ผมชอบถ่ายรูปมาก จนแม่ต้องซื้อกล้องตัวนี้ให้เป็นของขวัญวันเกิด แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้เจ้ากล้องตัวนี้ไปถ่ายอะไร และผมจะใช้มันได้สมราคาไหม จนกระทั่งผมได้เจอกับเธอ เธอเป็นใครผมก็ไม่รู้ ผมรู้แค่ว่าสำหรับผม เธอมีเสน่ห์มาก นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมมารอเธอที่นี่ และเฝ้าถ่ายรูปโดยที่เธอไม่รู้ตัว ก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับ ตอนแรกผมก็ไม่มั่นใจว่าจะใช้กล้องตัวนี้ได้สมราคามันแค่ไหน แต่ตอนนี้ ผมรู้แล้วครับ
ดวดเลย ดวดเลย ดวด ดวด
เดินเลาะไปนิดได้ใช่ไหมครับใช่ครับไปอยู่ข้างหน้าป่ะอันนี้ใช่นี้ป่ะ
ยะ ยะหยาเหรอ
เออยาย่าหรือยะยาอย่าง
ยาย่า อันนี้
นี่ไง
นั่น
King Climber สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปีนเขาอะครับ
ปีนผาค่ะ
อ๋อปีนผา
มีใครปีนบ้างครับ
เนี่ยครับสามคน
สามคนโอเค น้องช่วยเขียนประกันให้พี่นิดนึงนะคะ
ได้เลย
ประกันชีวิตอย่างเงี้ยเหรอคะพี่
ติ๊กไหนอะพี่
อันนั้นเขียนได้เลยครับนี่
อ๋อเขียนแต่เฉพาะชื่อเหรอ
ครับเดเช้าครับผมข้างบนฮะ
ครับเจ
อันบท เอ้ย อันแรกสุดนะคะ
ครับ
คนที่สามารถติดต่อได้ในแบบ
เออ
emergency name
ของใครอ่ะ
พ่อแม่มันบอกว่าติดต่อเนี่ยเราจะได้ติดต่อเราเราติดต่อกัน
เออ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 เท่เลยอ่ะ
แล้วก็
แล้วก็
เออ
emergency กันทั้งสามคนเนี้ยเหรอ
ไม่ดีนะ
No signature ลายเซ็นคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ชาวร็อก
แล้วไอ้ข้างหลังนี่คืออะไร
ชื่อ
อ่ะเดี๋ยวลองอุปกรณ์เลยนะฮะ
ปากกาหัวมันใหญ่ไปหน่อย
ตรงครับ
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าแกโตไปอ่ะ แล้วแกแก่ไปอ่ะ
ครับ
ลายเซ็นยังเป็นอย่างนี้อยู่อ่ะ
ไม่เปลี่ยนเลย
มันไม่สวยยังไงอ่ะ นี่กอไก่ข้างบนไม้หันอากาศนอนหนูต่อเต่ากะลัน กันแล้วก็นี่ มันไม่สวยยังไงอ่ะแต่มันแบบสมัยก่อนเคยเซ็นสวยกว่านี้นะแต่นี้แบบไม่ได้เซ็นนาน
แต่งตัวอยู่นะครับ ก่อนออกรบ
มันแฟชั่นใหม่
ช่วยช่วยดึงหน่อยช่วยดึงให้
นี่เข็มขัดตัวนี้รับน้ำหนักได้ประมาณสองพันสองพันกว่ากิโลนะ เกินไหม ไม่เกินใช่ไหม
ถ้าหนูเกินสองพันกิโลหนู มีคน สองพันกิโลด้วยอ่ะพี่
ไม่ใช่เขาเขาเขาทำมาเป็นมาตรฐานยกขาเลย
เนี่ยเขาไม่ใส่
ได้นะ
โอเค
นั่งนั่งก่อนทำให้
เดี๋ยวจะลองลง
มันต้องลองกระชับเลยอ่ะ
กระชับแล้วลองมือเจ็ดไปก่อนนะ
เจ็ดก่อนแล้ว ปกติใส่แปด
แต่มันควรจะแน่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเจ็ดครึ่ง
ต้องใส่ถุงเท้าว่าไม่ต้อง
ไม่ต้อง
สี่อะค่ะ
จุดห้า
ลองคุณนี้เลย
นี่น่ารัก
รองเท้ากระปิดเดียว
ระหว่างทางที่จะเดินไปปีนผาเนี่ย ระหว่างที่ผมจะเดินไปเต้ยกับกันก็รออยู่ที่หนึ่งครับแล้วผมก็ได้ยินแบบว่า คนพูดกันตลอดทางว่า เป้ยเป้ยเป้ยมาเป้ยปานวาดมาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอ๋อสงสัยเป้ยปานวาดมา หาดไร่เลเหมือนกันอะไรเงี้ยปรากฏว่าผมก็เดินตามเสียงไปเรื่อยๆจนเจอเต้ย จรินทร์พรของเราเนี่ยแหละยืนถูกลุมคนแบบถ่ายรูปเต็มไปหมดเลยก็เลยแบบ อ๋อก็หมายถึงเต้ย จรินทร์พรนั่นเองก็เลยตกลงว่าไม่รู้ว่าคนที่ลุมเต้ยวันนั้นเนี่ยคิดว่าเป็นเป้ยปานวาดหรือเป็นเต้ย จรินทร์พรแน่ๆนะครับ
ผมว่าเห็น
ลมภาพลิ้นหุย
เห็นผมมาเต็มยศขนาดนี้คงไม่มีใครมาลุมเลย แบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ทำไม
เห็น
เป็นพระห้อยหัวเหรอทำไมอ่ะ
ใช่ก็แบบโบราณเก่าเขาก็ถือการเอาฤกษ์เอาชัย
สวัสดีค่ะ
เห็นแล้วไม่รอดโดนแน่
ไม่เว้ยเชื่อผมดิพี่ชี้แบบใบไม้บางทีก็ไหว้แล้ว
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองกันเดี๋ยวลองเตรียมมันดู เห็นอะไรเกินสามสีขึ้นไหม ปรากฏว่าบูดาเปสต์
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
เห็นป่ะ
จริงก็เป็นสิ่งที่ดีนะก็ไหว้
เหมือนประหลัดขิกเลยอะ
แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีเราก็ไหว้ไปก่อนเรามาต่างถิ่นใช่ไหมต้องทำความเคารพ
เป็นการทำความเคารพ
จริงๆเอาฤกษ์เอาชัย
อีกหนึ่งจุดครับพี่น้อง
ไหว้ไปแล้ว อันนี้เหมือนเป็นแบบ ไม่อยากพูดเลยอะเดี๋ยวจะหาว่าแบบ จินตนาการล้ำเลิศเหมือนนางเงือกอะ นี่ไงปีนเขาตรงนี้เหรอ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
โน่นโน่นพี่ติ๊กอยู่โน่น
พี่ติ๊กเพลกราวเฮ้ยเฮ้ยการอย่างนี้เลยดีกว่า
โอ้ เฮ้ยเจ๋งอะ เฮ้ยเราจะปีนยังไงอะ
เออ
ผมคงว่าจอดแค่ตรงป้ายเห็นป้ายป่ะ
<laughs> ไม่สมมติถ้านี้หล่นนี่ก็ก็หล่นเลยนี่หว่า
แกเปียกกางเกงวะ
เพราะพี่เขาลงก็หล่นเลยอะครับ
แต่ว่าเขาเขาให้เราปีนอันนี้อันที่มีสระเชือกอะไง
ว่าเขาจะต้องมีเชือกให้เราก่อนไงพี่อันนี้เขาขึ้นไปทำแบบอันนี้นะ
มีแหละ
อ๋อ
อ๋ออ๋อเออเออเขาปีนขึ้นไปทำให้เราแค่ตกลงมา
ทางเชือกให้เรา
ถ้าตกลงมาก็ศพไม่สวย
สุดยอดค่ะ
เก่งแม่งไม่พร้อมอ่ะ
ไม่เคยปีนเลยอ่ะแล้วอยากปีนมาก ตอนแรกนึกว่ามันจะมีเหมือนแบบที่จับที่จับอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบไม่มีเลยอ่ะเป็นแบบรูของหิน คือตอนแรกอ่ะเห็นตอนที่นั่งเรือมาแล้วก็มองเห็นว่าไอ้ไอ้เวิร์กเนี้ยที่คนเยอะๆอ่ะมันคืออะไรแล้วก็ไม่คิดว่าไอ้ที่ปีนเขาจะอยู่ตรงนั้นคือมันอยู่ตรงนั้นเลยแล้วพอมาถึง ตรงตรงที่ปีนเขาปุ๊บก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะยากมันก็แค่นี้เองอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบ สบายอะอะไรเงี้ยแบบไม่น่าจะเป็นอะไร โอเคเปล่า
เฮ้ยลิง
เฮ้ยลูกพี่โอเคเปล่า
พี่กางเกงไม่ไหวครับผม
<laughs>
เคลียร์ทะเลาะกับกางเกงนิดหน่อย เห็นเขาแหกแล้วแบบโอ้โหจะไหวไหมเนี่ย
แล้วเอาแปะเอาแปะไหวปะเนี่ย
ไหวมาก
แล้วซิมเป็นไงบ้างอะ
อาร์เซมโอเคอยู่แล้ว
อ่ะเราออกกำลังกาย
ไป
ออกกำลังกาย
หนึ่งสองสามเต็มที่ค่ะสองสาม เอียงทางนี้เอียงทางนี้
ว่าอย่ากลัวนะ เขาไม่ให้ปีนเขานะไม่ใช่ออกกำลังกาย
เอาเหรอก็ต้องมีการวอร์มก่อนไงพี่
ไอ้นิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยววอร์มมากจะหมดแรงอ่ะ
โอเคพอละ สวัสดีครับ
เหมือนกันเลยอ่ะ
ฮะ
อ๋อ น่ารัก จับได้ป่ะพี่มันจะกัด
จับอะไร
ไม่ไม่ใช่
<laughs> เฮ้ยกลัวลิงว่ะ
หัว
อุ้ย
เฮ้ย
ตบนะโดนเลยไง
ไม่โดนไม่โดน
ใครขึ้นก่อน
ใครอะใครอยากขึ้นก่อน
โอ้เนื้อออกกำลัง
พี่
<laughs> ได้สบายอยู่แล้ว
ไปเลยไปเลย
เพื่อน ไอดอลเพื่อนดิบ
เออ
เบาๆ อะไรฮะ ไปฮะ
เอาแล้ว เอาแล้ว <laughs>
พี่เบลสุพล